โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็ห่างหายกันไปเนิ่นนานกับการทำคลิปและเรื่องหลอนให้ผมก็ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เรียนด้วยแล้วก็สอบด้วยก็เพิ่งสอบเสร็จก็เลยมาอัดคลิปเล่าเรื่องหลอนให้ฟังกัน ก็ ค่อนข้างมีเวลาว่างพอสมควรนะผมก็เลย ระหว่างช่วงปิดเทอมก็หาอะไรทำไปด้วยก็เลยเนี่ยว่างๆก็เลยมาอัดคลิปเล่าเรื่องหลอนดีกว่า โอเคผมก็ขอโทษด้วยที่หายไปนานเรื่องวันนี้ที่ผมจะมาเล่าเรื่องหลอนนั้น เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องผีในโรงเรียนชื่อดังที่เฮี้ยนที่สุดครับผม โดยเขาบอกว่าพออ่านจบแล้วเนี่ยก็จะไปเข้าห้องน้ำในโรงเรียนคนเดียวไม่ได้ต่อไปเลยเอาผมก็เลยจะมาอ่านให้ฟังกันว่ามันน่ากลัวขนาดนั้นเลยหรือเปล่า ก็ใครที่อยากอ่านต่อหรืออยากศึกษาเรื่องนี้นะผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ผมแล้วไปอ่านไปดูกันได้เลยนะจ๊ะโอเคสำหรับใครที่ชอบใครที่พร้อมรับชมแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะจ๊ะโอเคถ้าใครที่พร้อมรับชมแล้วไปเริ่มกันเลยจ้ะ ว้าวโดยเรื่องแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับผีนักโทษกับเสียงโซ่ตรวน เรื่องราวของโรงเรียนมัธยมชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดระนอง ที่ในอดีตเคยเป็นเรือนจำเก่ามาก่อน แม้ทางโรงเรียนน่ะจะทำบุญไปหลายครั้งแล้ว แต่ก็ยังมีเสียง และเหตุการณ์หลอนๆที่เกิดขึ้นจนถึงปัจจุบัน อย่างเรื่องนี้นะผมเป็นเรื่องที่นักเรียนคนหนึ่งเนี่ยได้เข้าไปในห้องน้ำหญิงชั้นที่ 7 ของตึกอาคาร A เป็นชื่อสมมตินะครับ ในขณะที่เข้าห้องน้ำอยู่ก็ได้ยินเสียงเหมือนโซ่ลากกับพื้นห้องน้ำไปมา จึงได้ตะโกนถามไปว่าใคร ตอนนั้นก็คิดว่าเป็นแม่บ้านมาทำความสะอาดแต่ระหว่างที่เข้าห้องน้ำ ก็ได้ยินเสียงแบบนี้ตลอดเวลาเลย จนเปิดประตูห้องน้ำภาพที่เห็นข้างหน้าก็คือเงาดำรูปร่างคล้าย กับคนกำลังเดินลากโซ่ แบบโซ่ตรวนของนักโทษนะครับผม เดินตรงเข้ามาหาแล้วเงานั้นก็ทะลุผ่านประตูห้องน้ำนั้นไป เธอจึงร้องสุดเสียงแล้ววิ่งออกมา หาเพื่อนที่อยู่ในห้องเรียนกัน แล้วก็เป็นลมไปเลยครับผม ก็เนี่ยครับเรื่องแรกผ่านไปแล้ว เรื่องที่สองผมเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับห้องนาฏศิลป์ที่ถูกปิดตาย เรื่องสยองของโรงเรียนวัดแห่งหนึ่ง ที่มีห้องนาฏศิลป์ที่ถูกปิดตาย โดยมีไม้หนาๆปิดเป็นรูปกากบาทไว้เพื่อไม่ให้ใครเข้าไป ยิ่งทำแบบนี้น่ะ เด็กก็ในโรงเรียนก็ยิ่งอยากรู้อยากเห็นเพราะว่าข้างในมีอะไร จนมีนักเรียนกลุ่มหนึ่งพยายามงัดแงะและหาช่องเล็กๆ ระหว่างไม้เพื่อส่องดูว่าข้างในห้องมีอะไรบ้าง ซึ่งมีนักเรียนคนหนึ่งครับผมเห็นเหมือนมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ในนั้น พอสังเกตดีๆน่ะก็ทำให้รู้ว่านั่นคือหัวโขน แต่ไม่ใช่หัวโขนธรรมดาเป็นหัวโขนเต็มไปด้วยเลือดลอยไปมาอยู่รอบห้อง ทำเอาคนที่เห็นนะขาแข็งวิ่งไม่ออก จะร้องก็ไม่มีแรงร้อง และด้วยความเฮี้ยนของห้องนาฏศิลป์นี้ทำให้ไม่มีใครกล้าไปยุ่งอีกเลย ปัจจุบันโรงเรียนวัดแห่งนี้ถูกปิดไปแล้วนะครับผม โอเคผมเรามาต่อกันเรื่องที่3เลยนะครับผม เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับห้องน้ำตรงทางสามแพร่ง โดยเรื่องนี้โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ชื่อดังใจกลางเมืองแถวสยาม มีเรื่องเล่าที่ถูกส่งต่อรุ่นสู่รุ่นว่าโรงยิมของโรงเรียนสร้างทับสุสานเก่า ซึ่งชั้นบนสุดของโรงยิมนี้ ก็เคยมีเด็กขึ้นไปเล่นแล้วพลาดตกลงมาตาย ตั้งแต่นั้นมาชั้นบนสุดของโรงยิมก็ปิดไปสักพัก และที่สยองกว่านั้นคือเวลาไปเรียนพละที่ตึกนี้หลายคนมักจะโดนผีอำ คือกำลังเรียนอยู่แล้วก็ตัวแข็งขยับไม่ได้ ไม่รู้สึกตัว ส่วนอีกเรื่องสยองของเรื่องของโรงเรียนนี้ก็คือห้องน้ำอาคารอเนกประสงค์ สร้างตรงกับทางสามแพร่งพอดี มีนักเรียนหลายคนมักเจอเรื่องแปลกๆในห้องน้ำ อย่างกำลังก้มหน้าล้างมือ แล้วก็รู้สึกว่ามีคนกำลังเดินผ่าน แต่พอเงยหน้าขึ้นมากลับไม่มีใครในห้องน้ำ เป็นที่ฮือฮาจนเวลา จะไปเข้าห้องน้ำต้องชวนกันไปเป็นกลุ่ม เพราะทางตรงนั้นมีขึ้นชื่อว่าเป็นทางผีผานั่นเอง เรื่องที่4 เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สร้างทับป่าช้าเก่า เป็นโรงเรียนนะผม โรงเรียนที่สร้างทับป่าช้าเก่า โดยเรื่องราวของโรงเรียนที่ตั้งอยู่ฝั่งธนบุรี ชื่อโรงเรียนมีทั้งหมด 5 พยางค์ผม ประวัติของโรงเรียนคือทางวัดเนี่ยมอบที่ดินให้สร้างเป็นโรงเรียน โดยที่เดิมเคยเป็นป่าช้าเก่ามาก่อน เรื่องสยองเกิดขึ้นที่อาคาร4ชั้นบริเวณอาคาร เคยเป็นโกดังมาก่อน คือสถานที่เก็บศพที่เสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรม เรื่องเกิดขึ้นในวันประชุมคณะครูอาจารย์ของโรงเรียน ตอนนั้นเป็นเวลา 6 โมงเย็น การประชุมยังดำเนินไปเรื่อยๆ และระหว่างที่ครูกำลังฟังสรุปการประชุมในช่วงสุดท้าย จู่ๆนั้นก็มีเสียงปริศนาดังขึ้นในลำโพงห้องประชุม เป็นเสียงร้อยโหยหวน และมีเสียงพูดว่า โอ้ย เจ็บ ทางเจ้าหน้าที่ได้เช็คอุปกรณ์ก็ยืนยันได้ว่าไม่มีทางที่จะมีเสียงแทรกเข้ามาได้ เพราะบริเวณนั้นไม่มีใครอยู่เลย และมีไมค์ที่เปิดใช้แค่ตัวเดียว งานนี้ทำเอาคณะครูจบการประชุมทันที เพราะคณะครูรู้กันอยู่แล้วว่าที่แห่งนี้เคยเป็นอะไรมาก่อน โอเคผม แล้วก็พบกับเรื่องสุดท้ายกันเลย เรื่องสุดท้ายมีชื่อเรื่องว่าวิญญาณของรุ่นพี่ที่ถูกขัง เรื่องนี้ผมบอกก่อนว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างหลอนนะผม และน่าสงสารมาก เพราะว่าก่อนอัดเนี่ยผมอ่านมาแล้วก็ค่อนข้างจะสงสารเลยทีเดียว โดยเรื่องนี้เป็นเรื่องสยองที่รุ่นพี่มักจะเล่าให้รุ่นน้องฟัง โดยโรงเรียนนะผมจะใบ้ให้ว่า เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดชื่อดังแห่งหนึ่งที่มีอายุมากกว่า 110 ปี แล้วก็เรื่องเนี่ยเกิดขึ้นโดยนักเรียนชายกลุ่มหนึ่งต้องอยู่ทำรายงานให้เสร็จตอนนั้นเป็นเวลา 3 ทุ่มกว่าๆซึ่งถือได้ว่าดึกมาก เพราะในโรงเรียนแล้วไม่มีใครอยู่ ก่อนจะกลับบ้านน่ะ ขอใช้นามสมมติเป็น A นะผม A น่ะขอแวะเข้าห้องน้ำซึ่งห้องน้ำที่อยู่ใกล้ที่สุดคือห้องน้ำหญิงด้วยความที่โรงเรียนน่ะปิดไฟหมดแล้วเขาจึงจำใจต้องเข้าห้องน้ำนั้นระหว่างที่เข้าห้องน้ำอยู่ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องโหยหวนทรมานมากและตรงประตูห้องน้ำก็มีเสียงคนเอามือมาขูดขีดลงแบบขอความช่วยเหลือ เอตกใจมากตะโกนเรียกเพื่อนที่อยู่หน้าห้องน้ำหลายครั้งแต่ก็ไม่มีใครตอบกลับมาเขาจึงตัดสินใจเปิดประตูและวิ่งออกไปแบบไม่คิดชีวิตพอวิ่งออกมาก็พบว่าเพื่อนอยู่ในห้องทำรายงานกันอยู่ ทุกคนยืนหน้าซีดและมีสีหน้าไม่ค่อยดี ไม่มีใครพูดระหว่าง เดินลงมาจากตึก จนเดินออกมาจากโรงเรียนเพื่อนคนหนึ่งก็ขอโทษเอที่ทิ้งเขาไว้ในห้องน้ำคนเดียวและเล่าให้ฟังว่าทุกคนได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ดังมากจนไม่กล้ายืนหน้าห้องน้ำกันหมดเช้าวันต่อมาป้อม เลยไปถามรุ่นพี่ที่จบไปแล้วได้ความว่าหลายปีก่อนนั้นมีรุ่นพี่คนหนึ่งมาทำงานค้างช่วงปิดเทอม แล้วปวดฉี่จึงเข้าห้องน้ำยามคิดว่าไม่มีเด็กในโรงเรียนแล้วเลยล็อกกุญแจห้องน้ำไว้ซึ่งช่วงนั้นเพิ่งเริ่มปิดเทอมได้ไม่กี่วันทางครอบครัวก็ตามหาตัวรุ่นพี่ไปแจ้งความก็ยังหาไม่เจอจนเปิดเทอมยามไปเปิดห้องน้ำก็พบศพรุ่นพี่คนนั้นนั่งติดกับประตูห้องน้ำโดยมีรอยเล็บข่วนประตูเต็มไปหมดซึ่งห้องน้ำนี้จะเป็นที่รู้ดีกันอยู่ในหมู่ผู้หญิงว่าอย่าเข้าโดยเฉพาะตอนกลางคืนใครเดินผ่านก็ต้องจะเจอดีตลอด โอเคผมก็จบกันไปแล้วสำหรับ5เรื่อง ที่เขาบอกว่าใครอ่านแล้วเนี่ยจะต้องเข้าห้องน้ำที่โรงเรียนคนเดียวไม่ได้อย่างแน่นอนก็ สำหรับตัวผมนะผมให้ความน่ากลัวอยู่มากที่สุดเนี่ยเรื่องที่4เรื่องโรงเรียนที่สร้างทับป่าช้าเก่าเรื่องนี้ผมว่าหลอนสุดแล้วสำหรับผมนะไม่รู้ว่าใครจะชอบเรื่องไหนกันบ้างแต่ผมชอบเรื่องนี้สุดแล้วเรื่องที่4ก็จบไปแล้วผมสำหรับใครที่อยากอ่านอยากดูอยาก แบบฟังว่ามัน มีประวัติอย่างนี้จริงไหมอะไรเงี้ยก็ลองเข้าไปในลิงก์ที่ผมไว้ใต้คลิปนี้แล้วก็ลองไป search ดูนะผมว่าเป็นจริงหรือเปล่าเพราะว่าผมก็ไปอ่านมาอีกทีนึง นะครับก็สำหรับใครที่รับชมคลิปนี้เสร็จแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของกระผมด้วยนะขอรับสำหรับ การทำคลิปครั้งนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ Goodbye จ้ะน้องสาว บ๊ายบาย นอนหลับฝันดีนะครับ